สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพบกับรายการ Butler ชวนชิม และอาหารแนะนำของเราวันนี้เป็นกุ้งมังกรตัวใหญ่มากๆนะฮะ ส่วนอาหารของเราเสิร์ฟที่ไหนตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือ Back Office ของ Butler นะฮะ
โอ๊ย
ดูป้าย
แม่
Staff Use Only วันนี้อารอนเป็นเจ้าของห้องเชิญมาดูที่โต๊ะอารอนเลยดีกว่าฮะว่าเราจะมีอะไรทานกันบ้าง เชิญครับ แม่และที่ท่านผู้ชมกำลังเห็น บัตเลอร์รอนกำลังชิมอยู่นี้เป็นกุ้งมังกรฮะสดสดร้อนร้อนๆเพิ่งปรุงเสร็จเชฟเสิร์ฟด้วยมือตัวเองเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติของเจ้า กุ้งมังกรตัวนี้จะเป็นยังไง อือหือ คุณผู้ชมครับ แม่ไม่น่าเชื่อ มันเป็นกุ้งมังกรที่นิ่มมากๆนะครับ อือหือสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมมะเขือเทศกันบ้างดีกว่า มะเขือเทศ อันนี้ไม่มีเปลือกเรียบร้อยนะฮะ แกะออกเรียบร้อยแล้ว อื้อหือ ไม่น่าเชื่อว่ามะเขือเทศที่แกะเปลือกออกเรียบร้อย ผ่านความร้อนจากไฟ แต่ว่าข้างในมะเขือเทศเนี่ยยังกรอบมากๆ อร่อยสดจริงๆ เรามาชิมนี้กันดีกว่า เฟรนช์ฟรายซึ่งก็คงเหมือนกันทั่วโลกแต่ที่นี่ คุณผู้ชมครับ เฟรนช์ฟรายที่นี่กลิ่นของมันฝรั่งยังติดอยู่ตรง ปลายลิ้นเลยครับ อร่อยจริงๆ งั้นขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ จานนี้อารอน confirm ครับ